Blaupunkt Rhythm นะครับนี่คือลำโพงรุ่นใหม่จากค่าย Blaupunkt นะครับที่เป็นแบรนด์ที่ผลิตเครื่องเสียงรถยนต์นะครับผมแล้วก็นวัตกรรมต่างๆนะครับผมออกมาหลากหลายสินค้ามากมายนะครับแบรนด์ Blaupunkt นะครับก็มีอายุอานามมากว่า100 ปีแล้วนะครับผมก็เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เขาก็ได้ออกลำโพง bluetooth รุ่นใหม่ออกมานะครับผมเป็นตัวนี้เลย Blaupunkt Rhythm นั่นเอง มาดูภายนอกกันก่อนนะครับผมที่เราเห็นเด่นๆกันเลยนะครับก็คือสีของตัวลำโพงนั่นเองนะครับผม Blaupunkt Rhythm มาด้วยกัน 2 สีก็คือสีส้มแล้วก็สีขาวนะครับตัวตู้ลำโพงเป็นไม้ MDF นะครับผมลงสีส้มได้อย่างเรียกว่ามีความฉูดฉาดแล้วก็เวลากระทบกับแสงไฟหรือแสงแดดนะผมก็จะให้ความสวยเงางามเป็นอย่างดีเลยนะฮะเหมาะสำหรับการวางตกแต่งในห้องในร้านกาแฟหรือว่าที่ต่างๆผมสามารถจัดวางกันได้อย่างเหมาะสม แต่เขาไม่ได้มีดีเพียงแค่เรื่องตกแต่งอย่างเดียวนะครับ เรื่องเสียงเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับสำหรับ Blaupunkt Rhythm นะครับก็จะมาพร้อม driver 2ตัวนะครับ ก็จะมีวูฟเฟอร์ตรงนี้นะฮะ 5.25 นิ้ว แล้วก็ tweeter นะฮะ 2.5 นิ้ว แล้วก็ยังจะมีตัว port ระบายเสียงเบสด้านล่างแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีแผงควบคุมด้านบนแบบนี้ด้วยนะฮะด้านล่างก็จะมีฐานวาง 4 ตำแหน่งนะฮะแล้วก็ในส่วนของหูหิ้วนะครับ ตอนนี้เราสามารถถอดได้นะครับผมแผงควบคุมด้านบนนะครับ ก็จะมาพร้อมกับปุ่มปรับ volume นะครับปรับ EQ เบสแหลมนะครับก็จะมีโชว์สถานะแบตเตอรี่นะฮะสถานะการเชื่อมต่อ bluetooth นะครับผม Play Pause ไปหน้าไปหลังนะครับผมแล้วก็ยังจะมีภาค Input ที่เป็น USB แล้วก็จะมีตัว AUX 3.5 มิลลิเมตรนะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็คือช่องสำหรับชาร์จแบตเตอรี่ของลำโพงนะครับตอนนี้ก็จะระบุอย่างชัดเจนเลยว่าตัวลำโพงรุ่นนี้นะครับก็จะเหมาะกับการใช้ไฟ 5 โวลต์ 2 แอมป์หรือว่า 10 วัตต์นั่นเองนะฮะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือตัวปุ่มเปิดปิดเครื่องนะฮะอยู่ตรงนี้ มาต่อกันที่สเปคของลำโพงนะครับสำหรับ Blaupunkt Rhythm นะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกำลังขับอยู่ที่ 50 วัตต์นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมาพร้อมการเชื่อมต่อแบบ bluetooth เวอร์ชัน 5.3 นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกกันไปมี AUX 3.5 มิลลิเมตรแล้วก็ USB drive นะครับ ก็เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไป แล้วก็สามารถ Import ไฟล์เพลงจำพวก MP3 ไฟล์ FLAC WMA APE นะครับผมสามารถ Import เข้าไปแล้วก็เปิดเพลงผ่าน Blaupunkt Rhythm กันได้เลยนะฮะ และน้ำหนักของตัวลำโพงนะครับก็จะอยู่ที่ 3.2 กิโลกรัมนะครับ ถือว่า ยังสามารถพกพากันได้อย่างสะดวกสบายนะฮะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือเรื่องของชั่วโมงการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ก็จะเต็มที่อยู่ที่ 7 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการชาร์จเต็มนะครับอยู่ที่ 3-4 ชั่วโมง โดยความจุของแบตเตอรี่นะครับก็จะอยู่ที่ 7.4 โวลต์ 4,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงนั่นเองนะฮะ ที่สำคัญนะครับยังสามารถเชื่อมต่อเป็น stereo mode ได้นะครับ เมื่อเรามีลำโพง Blaupunkt Rhythm จำนวน 2 ตัวนะครับ ก็เชื่อมต่อกันได้ไม่ยากเลยนะครับผม ส่วนที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องนะครับ อันดับแรกเลยก็จะเป็นตัว หน้ากากนะครับผมซึ่งก็ใส่ไว้สำหรับป้องกันการขีดข่วนนะครับผมหรือว่าใครเอานิ้วไปจิ้มโดนครับก็ป้องกันไว้ก่อนก็ปลอดภัยกว่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขามีมาให้นะครับก็คือสายสลับชาร์จแบตนะครับผมของ Blaupunkt เลยนะครับก็มียี่ห้อติดไว้อย่างชัดเจนนะฮะโอเคครับเชื่อว่าเพื่อนๆคงจะอยากฟังเสียงของเจ้าลำโพงตัวนี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่านะครับว่าเสียงของ Blaupunkt Rhythm จะเป็นยังไงไปกันเลย
Troubles were cheering, trouble, yeah. With that dress that's as black as my heart on this train. Troubles were cheering, trouble, yeah. With those lips that's as red as the blood in my veins.
Me and Mrs. Jones. We got a thing going on. We both know that it's wrong, but it's much too strong to let it go now.
เป็นไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆกับเสียงของ Blaupunkt Rhythm ที่ได้ฟังกันไปนะครับสำหรับ Blaupunkt Rhythm นะครับจุดเด่นของเขานะครับก็จะมีในทั้งเรื่องของเสียงเบสนะครับที่มีความเด้งหนึบหนับครับผมฟังสนุกและในเรื่องเสียงกลางนะครับก็จะมีความเคลียร์ชัดเจนนะครับเสียงพูดเสียงร้องนะครับเวลาเราฟังเพลงหรือว่าพอดแคสต์ต่างๆนะครับผมก็สามารถได้ยินอย่างชัดถ้อยชัดคำนะครับผมเป็นแนวเสียงที่มีความโปร่งโล่งฟังสบายนะครับสำหรับราคาค่าตัวของ Blaupunkt Rhythm นะครับก็จะอยู่ที่ตัวละ 6,990 บาทนะครับ ถ้าหากสนใจจะสั่งซื้อนะผมก็สามารถดูได้ที่ช่องทางตรงนี้เลยนะผมก็จะมีเว็บไซต์munkonggadget.com นะครับผมเข้าไปเลือกช็อปกันได้เลยนะฮะแล้วก็ช่องทาง online อีกมากมายนะผมขึ้นให้ดูตามด้านช่องทางด้านข้างนะฮะแล้วก็สามารถเข้ามาทดลองฟังกันได้ที่ร้านมั่นคง Audio Cafe Stadium 1นะครับ